สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆ FC นะคะ วันนี้น้องแหลมกลับมาแล้วนะ หยุดหลงสงกรานต์ไป3 วัน 4 วันเลยเนาะ วันนี้หาพระมาฝากพี่ๆ FC แล้วนะเผื่อชอบเผื่อสะดุดตาเนาะ ราคา150 บาทมี42รายการนะ วันนี้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายแนวเนาะ ชอบชิ้นไหนทักได้เลย ติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลยนะ ดูราคาให้ถูกต้องนะ แล้วก็ดู EP ให้ถูกต้อง บอกหมายเลขด้วยนะพี่นะ ชอบชิ้นไหนทักได้เลย แล้วก็จำราคา150 บาทให้กงเนาะพี่นะ มีแค่42รายการนะ เหนือจากนั้นมีหลายราคานะคะ ฝากพี่ๆ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ เดี๋ยวน้องแรมซูมนิดนึงนะคะ เรามาชมหมายเลขที่หนึ่งกันได้เลย หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นเนื้อปากกานะพี่นะ หมายเลขที่หนึ่ง เลี่ยมแล้วนะพี่ ชอบที่ไหนทักได้เลยนะ อันนี้น้องแนมว่าเป็นเนื้ออัปปาก้านะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482ชอบก็สะกิดได้เลย ดูในคลิปให้เรียบร้อยก่อนทักหาบอก EP ด้วยนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สองนะพี่นี่ค่ะ หมายเลขที่สองพุทธชินราช พุทธชินราช นี่ ชอบของปิดตะกิดได้เลยเขาเรียกรุ่นเนาะแต่ไม่รู้รุ่นไหนอะ ปิดได้เลยนะ150นะคะ หมายเลขที่สอง ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สามนี่ค่ะ เป็นหลวงปู่ เอี่ยม เป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยม นี่ก็เนื้อปากกาเหมือนกันนะพี่ ถูกใจทักหาได้เลย เหรียญฉลุนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเจริญ มีรอยจานอยู่ด้านบนนะพี่ ด้านบนหลวงพ่อนะ อยู่ข้างบนนะคะ หลวงพ่อแดงเจริญ หลวงพ่อเจริญกับหลวงพ่อแดงนี่ค่ะ ปิดได้เลยหมายเลขที่สี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า หมายเลขที่ห้าเป็นนาคปก อุ้ย มันเนื้อทองคำเลยนะพี่เนาะ สวยจัดได้จัดนะพี่นะ ชอบได้จัดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก2482เป็นเหรียญอัปปาก้า เป็น เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะครูบาเจ้าศรีวิชัย เหรียญอัปปาก้านี่ค่ะ ครูบาศรีวิชัย ชอบพร้อมปิดได้เลยนะหมายเลขที่หก ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ดนี่ค่ะ อันนี้เป็นตะกั่ว อันนี้เป็นหลวงพ่อเนียม เนื้อชินตะกั่วหลวงพ่อเนียมโคตรหนึบอะบอกไปเลย ก็จัดประหลัดบอกนี่150จัดไปนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปดนี่ค่ะ หลวงปู่สุขเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลัง นี่ ชอบพร้อมปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9อันนี้เป็นรูปหล่อชินราชอันนี้เหมือนจะเป็นอินโดนะพี่เนาะ นี่ค่ะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10จอบหลวงพ่อเงินจอบใหญ่ไข่ปลา นี่ค่ะปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข11หมายเลข11เป็นเหรียญ มหามงคลปลอดภัยเดี๋ยวก่อนนะหลวงพ่อเดชเหรอนี่เขาเขียนว่าเดช จิตตะโกจิตตะโตอะไรเนี่ย น้องแรมอ่านไม่ออกแล้วเป็นภาษาพระภาษาพระ ปิดได้เลยออกนครศรี ออกนครสวรรค์นี่ค่ะ ปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข12นี่ค่ะสมเด็จ อันนี้วัดระฆังแน่นอนเลยนี่ พิมพ์ใหญ่ จัดได้จัดนะพี่นะชอบพร้อมปิดได้เลยนะ ส่งรูปให้ดูแล้วถ้าปิดก็คือปิดเลยนะห้ามเงียบนะคะถ้าเงียบน้องจะแรมขายคนอื่นนะไม่รอนะคะ ถือว่าส่งให้ดูแล้วแต่เงียบนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข13เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้าย เลี่ยมเปิดหน้านะพี่นะ โคตรเก่าบอกไว้เลยหลวงพ่อคล้าย นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข14อันนี้ทรงผนวดอันนี้เป็นเหรียญฉลุทรงผนวด เป็นในหลวงนะพี่นะนี่ปิดได้เลย2508เป็นเหรียญฉลุ ต่อไปก็เป็นหมายเลข15พระปิดตาหลวงปู่ยิ้ม เอ้ยหลวงพ่อแก้วมั้ง นี่ปกรักโคตรเก่า จัดได้จัดเลยพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข16สมเด็จ7ชั้นสวยจึ้งอันนี้เก่าด้วยนะพี่นะโคตรเก่า นี่ขายตามสภาพใครชอบก็จัดได้เลย ทักหาได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข17นี่เป็นเหรียญ จังหวัดอุตรดิตถ์พญาพิชัยดาบหัก นี่ค่ะ จัดได้จัดนะพี่นะ2513หมายเลข17ต่อไปก็เป็นหมายเลข18เป็นเหรียญท่ากระบือหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ นี่ค่ะ2484จัดได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข19เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง ปี17นี่ค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี่ ปิดได้เลยนะอันนี้แล้วแต่รุ่นนะดูรุ่นกันเอาเองนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข20นี่ค่ะอันนี้เป็นพระเนื้อผงคู่รักเก่า เหมือนจะเป็นหลวงปู่สุขเนาะ เนี่ยยันแบบนี้นะปู่สุขหรือหลวงปู่บุญนี่แหละนี่ เป็นเนื้อผงหมายเลข20ต่อไปก็เป็นหมายเลข21อันนี้กุมารทอง เงินทองไหลมาปีอะไรเนี่ย ปี48เหรอ กุมารทอง นี่ค่ะ มองไม่เห็นนะวัดอะไรสิหลวงพ่อจ้อยเหรอ กุมารทองหลวงพ่อจ้อยเหรอออกนครสวรรค์ ปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข22เป็นเหรียญช้างกงจักร นี่ค่ะ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข23เหรียญหล่อโบราณ2462นี่ค่ะ สะเชิงเทราเขาเรียกโสธรเนาะ นี่ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข24หลวงพ่อปาน ขีเม่นเนื้อดิน จัดได้จัดได้พี่นะสวยจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลข25อันนี้หลวงปู่สุขนี่เนื้อชิน ดูด้านหลังก่อนนี่หลวงปู่สุขแน่นอนอันเนี้ย จัดได้จัดนะพี่นะโคตรเก่าต่อไปก็เป็นหมายเลข26อายุ90เอ๊ะมันเขียนเลข9เนาะ อันนี้หลวงพ่ออะไรอะ หลวงพ่อทิมนี่ เหรียญอะไรอะบูชาพระคุณ ปิดได้เลยน้องพ่อทิมวัดพระขาวแน่เลยอันเนี้ย ต่อไปก็เป็นหมายเลข27อันนี้ปิดตาฝังตะกรุดหนึ่งดอก หลวงพ่อคูณปริสุทโธออกบ้านไร่ ปิดได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข28เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเขาเป็นได้อิฐปี03อันนี้รุ่นหนึ่งหรือเปล่านี่ ดูกันเอาเองนะบอก EP ให้ถูกต้องก่อนทักหาน้องแรมนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข29อันนี้นางพญา เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังโอ้โคตรเท่อะ นี่ค่ะปิดได้เลยนางพญาเป็นเนื้อดินนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข30นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายรุ่นหนึ่ง ลงยาออกสีแดงนะพี่นะ ยันดงด้านหลัง โคตรจึงหมายเลข30นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข31นี่ค่ะ อันนี้เป็นเนื้อชินเหมือนยอดขุนพลนะพี่เนาะ ปิดได้เลย ปิดได้เลยเนื้อชินนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข32สมเด็จ มีคาบกุขึ้นนะพี่เนาะ ไม่ใช่วัดระฆังต้องเป็นบางขุนพรหมแหละนี่ เยี่ยมเปิดหน้านะพี่นะหมายเลข32ราคา150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข33นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนี่ค่ะ กำไลทองปี08นี่ค่ะเอ้าทำไมไปออกสุรินทร์นะ จัดได้จัดเลยพี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลข34นี่ค่ะอันนี้เป็นหลวงปู่เผือกสมเด็จหลวงปู่เผือก นี่ค่ะโคตรเก่าบอกเลยหมายเลข34 150นะคะจัดได้จัดนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข35นี่ค่ะเป็นพระกริ่ง พระกริ่งพระกริ่งพระกริ่ง พระกิ่งมารวยรุ่นหนึ่ง นี่ค่ะ ออกสะเชิงเทรา หมายเลข35นะพี่จัดได้จัดนะต่อไปก็เป็นหมายเลข36เหรียญอัปปก้าหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือหลวงพ่อลุ่ง เนื้อปากก้า2484ต่อไปก็เป็นหมายเลข37เลยค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเลี่ยมเปิดหน้าพิมพ์นิยมนี่ สวยมากนี่จัดได้จัด ต่อไปก็เป็นหมายเลข38อันนี้สมเด็จพระปิตาเป็นฤาษีลิงดำ ปลุกเสกเนื้อผงมั้งเนี่ยเนาะ นี่ค่ะปิดได้ปิด ต่อไปก็เป็นหมายเลข39หลวงปู่ทวด เดี๋ยวก่อนอันนี้มันจะออกวัดพระโคกเนาะ เอาไม่ใช่ เป็นหลวงปู่ ดูปลุกเสกนี่เขียนว่าวัดตะเก2520นี่จัดได้จัดนะหมายเลข39ดูให้ชอบเลยใช่นะพี่พอถูกใจปั๊บแล้วก็จัดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข40นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาคุกลักเก่า โคตรปึกอะโคตรปึก ต่อไปก็เป็นหมายเลข41อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคเนื้อปากกานะพี่นะ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลัง จัดได้จัดนะพี่หมายเลข41ต่อไปก็42นี่เจ้าห้าพระองค์เป็นเนื้อชินนะ ปิดได้ปิดนะพี่ เลี่ยมสามห่วงด้วยนี่ หมายเลข42นะถูกใจทักหาได้เลยราคา150 บาทหมดแล้วนะพี่มีแค่42รายการนะ ต่อไปก็ต่างราคานะพี่ดูในคลิปให้เรียบร้อยก่อนทักหานะ ไม่ต้องรีบว่ากลัวจะไม่ได้ปิดนะพี่ดูในคลิปก่อนว่าเขาขายราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะพี่นะ ดูให้เรียบร้อย ชมต่อไปนะอันนี้หลวงปู่ทวดอันนี้ราคา500นะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน โคตรจึงอันเนี้ยโคตรจึงอันนี้มัน24กว่า จัดได้จัดนะพี่นะหลวงปู่ทวด ชมชิ้นต่อไปนี่ อันนี้น้องแรมไม่รู้จักอ่ะเขาเรียกของพ่ออะไรเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อนวะนะพี่แต่อันนี้ปิดไว้ที่1,200อันนี้มันดูดีนะนี่ ดูใช้ได้เข้าตา นี่ค่ะปิดได้เลยอันนี้ปิดไว้ที่1,200ชมชิ้นต่อไปอันนี้เป็นเนื้อ ชิ้นเงินเป็นซุ้มกอเนื้อชิ้นเงินนะพี่นะ เลี่ยมเงินลงยาหลังตัน อันนี้ปิดไว้ที่1,500นะคะ หลังตันนะคะแล้วก็ข้างในก็เป็นชิ้นเงินแค่ดูง่ายพี่ไม่ต้องดูเยอะนี่ จัดได้จัด ชมชิ้นต่อไปอันนี้เป็นงานนะพี่นะอันนี้เขาเรียกกุมารหรือเปล่า กุมารทองหรือเปล่านี่โคตรช้ำ อันนี้ปิดไว้ที่1,000 บาทนี่เป็นงานนะคะ แต่แกะเขาเรียกกุมารหลวงพ่อเต๋หรืออะไรนี่เนี่ย ชมชิ้นต่อไปนะพี่นี่ อันนี้เป็นเหรียญเงินอันนี้1,000 บาทเหมือนกันนะคะ อันนี้เหรียญจุฬาลงกรณ์ นี่ค่ะ พุทธศิลป์โคตรสวย เนื้อเงินทั้งองค์นะ นี่รศ122เจ้าพลอ ปิดได้ปิดนะเงินทั้งองค์เลย แล้วก็องค์โคตรใหญ่ แล้วมีน้ำหนักนะพี่นะ ต่อไปชิ้นต่อไปนะพี่เป็นแผ่นปั๊ม แผ่นปั๊มหลวงพ่อเงินบางคลานปี2526อันนี้ปิดไว้ที่500นี่ไว้ตั้งหน้ารถได้ เอาไปเลี่ยมกรอบพลาสติกแล้วห้อยหน้ารถได้เลยหลวงพ่อเงินนะ นำทางนะพี่เดินทางปลอดภัยนะพี่นะ เอาชมชิ้นสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายเป็นกะลาหลวงพ่อน้อยแต่นี้ราคาจะแรงนิดนึงนะ กะลาหลวงพ่อน้อยเก่า24กว่านะพี่นะนี่ กะลาหลวงพ่อน้อย แล้วก็ที่ห้อยนี่ก็เป็นกะลานี่ แล้วก็มีสิงห์หลวงพ่อเดิมหนึ่งตัวงานะพี่งาหลวงพ่อเดิมนะ หนึ่งตัวแล้วก็กะลาหลวงพ่อน้อยปิดไว้ที่3,000 บาทนะพี่ ใครสนใจทักได้เลยติดต่อมาได้เลยนะ สนใจชิ้นไหนนะพี่บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้อง ไม่ต้องรีบจองนะเข้าไปดูในคลิปก่อนว่าขายราคาเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะพี่นะ แต่ถ้าบางคนเขาเป็นลูกค้าเก่าเขาจะเข้าใจหมด มันมีแต่ลูกค้าใหม่เท่านั้นเนี่ยที่ไม่รู้จักอะเนาะ ชอบก็ปิดได้เลยนะทักหาน้องแรมได้เลย อันนี้ปิดไปที่3,000 บาทนะพี่นะกลางพ่อน้อยกับ สิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมนี่ ปิดได้เลยชอบชิ้นไหนบอกตามหมายเลขแล้วก็บอก EP ให้ถูกต้องทักหาน้องแรมได้เลยเอาฝากพี่ FC นะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ